เรื่องของวิกฤตหนี้ครัวเรือนไทย จะแก้อย่างไรให้ทันการ แก้อย่างไรให้ยั่งยืน เราจะไปพูดคุยกับดรอุตตมะสาวนายน ประธานกรรมการนโยบายพรรคพลังประชารัฐค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางดรอุตตมะอยู่กับเราในรายการแล้วไป สวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดรอุตตมะค่ะ
สวัสดีครับดรนงนาถครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนี้ครัวเรือนไทยเราสามารถพูดได้ไหมคะว่าอยู่ในภาวะวิกฤตแล้วค่ะอาจารย์คะ
ครับก็ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับก็อย่างที่เราทราบเนี่ยในการก่อหนี้ยืมสินเนี่ยมันก็เป็นปกตินะครับในแง่ของกิจกรรมเป็นกิจกรรมหนึ่งทางเศรษฐกิจ นะครับส่วนจะเป็นปัญหา และถึงขั้นวิกฤตหรือไม่เนี่ยก็คงต้องมาดูกันใน สองสาม ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คงหนีไม่พ้นว่ากู้มาแล้วเนี่ยมันเป็นภาระขนาดไหนซีเรียสขนาดไหนถ้าเป็นครัวเรือนธรรมดาถึงขนาดชักหน้าไม่ถึงหลังไหม นะครับกับเงินรายได้ที่เราหาได้เนี่ยนะครับ อันนั้นอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับการกู้อย่างที่ผมเรียนว่าเป็นกิจกรรมหนึ่ง นะครับทางเศรษฐกิจก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ากู้มาทำอะไร
ค่ะ
วัตถุประสงค์นะครับจะมากน้อยแล้วก็กู้มาทำอะไรนั่นในภาพระดับครัวเรือน แล้วพอเรามาดูภาพใหญ่เนี่ยนะครับก็คือระดับประเทศนะครับครัวเรือนทั้งหลายที่เรามีเนี่ย ถามว่าเป็นปัญหารุนแรงไหมนะครับก็ต้องดูว่าผลกระทบเนี่ยมันมีได้อย่างไร อันแรกเลยเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในระดับที่สูงเกินไปนะครับ มันสามารถที่จะกระทบโดยเฉพาะประเทศไทยวันนี้เรากำลังต้องการเห็นการฟื้นตัวใช่ไหมครับของเศรษฐกิจเนี่ย
ใช่
นะครับ ก็เหมือนกับถ้ามีภาระมากเกินไปเนี่ยประเทศก็ถูกฉุดไว้เหมือนกันในการที่จะฟื้นตัวได้เร็วก็กลับจะชะลอช้าออกไป นะครับ ประการที่สองครับถ้ามองระยะยาวออกไปเนี่ยนะครับ องค์กรทั้งหลายนะครับเขาก็เตือนกัน นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ World Bank เองหรือในประเทศเราก็ทราบกันอยู่ว่าการที่มีภาระหนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยในกรณีนี้มากเกินไปเนี่ย มันจะฉุดรั้งครับการขยายตัวของเศรษฐกิจเพราะอะไรฮะ ต้นทุนมันก็สูงขึ้นใช่ไหมครับการกู้ยืม
ใช่
โดยรวมเผลอๆถ้าเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างไปกู้มาซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์ แม้กระทั่งรถยนต์อะไรเนี่ยนะครับถ้าเกิดต้อง default จ่ายไม่ได้ ถูกยึดเนี่ยมันกระทบถึงภาคส่วนอื่นด้วยถูกไหมครับอาจารย์เพราะว่าราคาบ้านอะไรเนี่ยเผลอๆถูกกระทบอ้าวในต่างประเทศเองเราก็เคยเห็นหรือในประเทศไทยเมื่อก่อนก็เคยมี ก่อนที่จะเกิดฟองฟองสบู่ นะครับเช่นฟองสบู่อสังหาเนี่ยลองไปดูหนี้ครัวเรือน
ค่ะ
บางทีจะเห็นว่ามันสูงขึ้นมานะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมองแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่ในการที่ หากเราปล่อยให้หนี้ครัวเรือนเนี่ยโดยรวมเนี่ยอยู่ในระดับที่มากเกินไป ในวันนี้ประเทศไทยโดยรวมอยู่ประมาณหนี้ครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
ปริมาณเนี่ย สิบหกจุดสอง ล้านล้านบาท
โอ้ก็สูงมากๆเลยนะคะ
ก็ก็จริงๆ ดูอยู่ในระดับสูงแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคงได้คุยกันต่อเนื่องในรายละเอียดนิดนึงว่าสูงไม่สูงเทียบยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อแต่ก็เรียนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมว่า ถ้าเราไปดูตัวเลขในเฉพาะระบบเครดิตบูโรเนี่ยนะครับระบบเครดิตของประเทศเนี่ย
อืม ค่ะ
เอ่อมันจะปรากฏว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
อือหือ
นะครับ
อือหือ
เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เอ็น พี แอล เนี่ยหรือพูดง่ายๆหนี้ที่จะเสียเนี่ยนะครับหนี้เสียเนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้าน หรือเจ็ดจุดเจ็ด
อืม
ร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด ของหนี้ครัวเรือนในระบบเครดิตบูโรแล้วนะร้อยละ
ค่ะ
เจ็ดจุดเจ็ด ในความเห็นผมเนี่ย เอ่อยังไม่ถึงวิกฤตแต่ก็ต้องจับตานะครับนอกจากนั้นยังมีหนี้ที่เขาเรียกว่านอกจาก เอ็น พี แอล นะครับกลุ่มหนี้ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
อ่าฮะ
จับตาเป็นพิเศษคือก่อนจะเป็น เอ็น พี แอล นะครับถ้าไม่ระวังเป็นเนี่ยไอ้ตรงนี้ประมาณเอ่อหกแสนล้านบาท
อือหือ
นะครับก็คิดเป็นร้อยละ สี่จุดห้า
อืม
นั้นรวมๆเนี่ยหนี้ที่มีเป็นปัญหาเนี่ยในระบบเครดิตบูโรวันนี้ที่เป็นหนี้ครัวเรือน มันก็ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ
อือหือ
อันนี้ก็ก็เป็นข้อหนึ่งซึ่ง เราต้องตระหนักนะครับถามว่าซีเรียสถึงวิกฤตไหมนะครับ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งนะครับข้อมูลอีกข้อหนึ่งก็คือลูกหนี้ที่ถูกพิพากษาไปแล้วนะครับเจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันการเงินก็ตามเนี่ยพร้อมจะเข้ายึด บังคับคดีภายในสิบปีนะครับมีกฎหมาย ก็มีถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านคดี
อืม
ในปัจจุบัน ทรัพย์สิน สิบห้า ล้านล้านบาท อันนี้ถ้าไม่แก้ไขเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนตอนต้นมันก็ต้องเข้ากระบวนการถูกยึด นะครับถูกยึดเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันไปกระทบภาคส่วนต่อนะครับระดับระคงราคาของทรัพย์สินเนี่ยเผลอๆมันตกลง นะครับเพราะฉะนั้นสรุปที่อาจารย์ถามผมเนี่ยว่า
อืม ค่ะ
วันนี้ เราวิกฤตหรือยังความเห็นผมส่วนตัวเนี่ย ไม่น่าจะยังถึงขั้นวิกฤต แต่
ยังไม่ถึงขั้นใช่ไหมคะ
แต่มีความกังวล นะครับ
อ๋อ
มีความกังวลถ้าเดี๋ยวเราได้พูดคุยต่อ
เอาเป็น ว่า น่ากังวลนะคะเป็นอยู่ในภาวะที่น่ากังวล
น่ากังวลครับแต่ยังไม่วิกฤตน่ากังวลแต่ว่าสามารถที่จะถ้าเราสามารถที่จะดูแลจัดการได้นะครับทันการก็ไม่น่าจะเป็นปัญหารุนแรง
ค่ะ อืม
เกินไป
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้วนะคะดรอุตตมะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับนี่นี่ก็คือที่ที่อาจารย์พูดออกมาเนี่ยถูกเลยนะครับว่า ถ้าคิดเป็นตัวเลข สิบหกจุดสอง ล้านล้านจริงๆมันต้องเทียบกับ อีกด้านหนึ่งก็คือ จี ดี พี ก็คือสะท้อนเอ่อรายได้การสร้างรายได้มูลค่าของประเทศใช่ไหมครับก็เหมือนกัน
อืม ใช่
เรากู้มาอีกด้านก็คือเรามีรายได้คนกู้ถึงให้กู้นะครับแต่วันนี้ ภาระหนี้ครัวเรือนเนี่ยเข้าไปถึงเก้าร้อยละเก้าสิบเอ็ดนะครับ
อืม
ของ จี ดี พี นะครับก็อาจจะต้องถามเหมือนกันว่า
อืม
แล้วเทียบกับประเทศอื่นล่ะเป็นยังไง
อ่าประเทศแถบนี้ว่าประเทศทั้งโลกค่ะอาจารย์จะเทียบกับที่ไหนดีบ้าง
เพราะว่า ถูกครับ ข้อมูลที่มีเนี่ยนะครับจาก ไอ เอ็ม เอฟ เองก็ตามนะครับเอ่อ World Bank ทั้งหลายหรือในประเทศเนี่ยเราสามารถดูได้สองทั้งทั้งทั้งสองมิตินะครับเอาใกล้ตัวก่อนแล้วกันนะครับแต่ก็คือในอาเซียนเนี่ยนะครับในอาเซียนนี่ก็น่าสนใจอยู่ข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ผมมีอยู่เนี่ย
ค่ะ อือหือ
เอ่อปีสองห้าหกหกนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสอง หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี นะครับ
ค่ะ
เอ่อ มาเลเซียเพื่อนบ้านเราอยู่ที่ร้อยละ หกสิบแปดจุดแปดแปด
อืม
ครับต่างแล้วนะครับอินโดนีเซียอยู่ที่ร้อยละสิบหก นะครับ
สิบหกเหรอ
สิบหก อ่าสิบหกนะฮะอินโดนีเซียนะครับ
ค่ะ
สิงคโปร์นะครับอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่
ค่ะ
นี่คือ ตัวอย่างเพื่อนบ้านในอาเซียน
อือหือ
เราเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเอ็ด นะครับ
อืม
เราเพราะฉะนั้น ภาพคือในอาเซียนเนี่ยเราอยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับเพื่อนๆเขาในอาเซียน นะครับนี่ประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองคือถ้าเทียบมองรวมๆในโลกเลยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็มีข้อมูลที่น่าสังเกตอีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือไทยเนี่ยร้อยละเก้าสิบเอ็ดเนี่ย ถ้าเทียบกับประเทศที่ระดับเศรษฐกิจมีการพัฒนามากหรือสูงกว่าเรานะครับ
ค่ะ
เช่นสหรัฐแคนาดาเกาหลีใต้ทั้งหลายทั้งปวงผมยกตัวอย่างบางตัวเลขนะครับ
ค่ะ
เกาหลีใต้เนี่ยอยู่ที่ร้อยสอง ร้อยสองเปอร์เซ็นต์ แคนาดาร้อยสาม
ค่ะ
นะครับ ฮ่องกงเก้าสิบหก
อ่า
อินนิวซีแลนด์เก้าสิบสาม เนเธอร์แลนด์เก้าสิบเอ็ดเริ่มเริ่มใกล้ประเทศไทยนะครับ
อืมอืม ค่ะ
สวีเดนแปดสิบห้า อังกฤษร้อยละแปดสิบห้า จีนร้อยละหกสิบ
อืม
ร้อยละหกสิบสี่ อันเนี้ย
อืม
มันหมายความว่ายังไงนะครับมุมมึงที่เราพูดได้ที่ที่เราเห็นได้เนี่ยก็คือ
ว่าไง ค่ะ
เอ๊ะทำไมเราร้อยก็ร้อยละเก้าสิบเอ็ด ไปใกล้เคียงกับประเทศกลุ่มพวกนี้แต่เขาแตกต่างกับเราคือโครงสร้างเศรษฐกิจใช่ไหมครับที่มีการพัฒนาไป
ค่ะ อืม
สูงกว่าเรา เป็นในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ของเราไปอยู่นี่นะครับนี่ครัวเรือน
ทีนี้
ไป
อยู่ใกล้กับประเทศพัฒนาแล้วอืม
กลุ่มนั้น ครับแต่ถ้าเทียบกับอาเซียนที่เรียกว่าอยู่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน นะครับ
ค่ะอืม
เราสูงกว่าคนอื่นเขา
อืมอืม
เราสูงจะไปอยู่ในกลุ่มนั้น นะครับ
ค่ะค่ะ
เอ่อ แล้วก็ผมเสริมให้อีกนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าดูถอยหลังไปหน่อย เทียบกับกลุ่มอาเซียนเนี่ย ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อือฮึ
คือสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของไทยเนี่ยอยู่ที่ร้อยละหกสิบแปดเองนะครับ
โอ
อยู่ที่ร้อยละหกสิบแปด
้ สิบกว่าปีเนี่ยมาเป็นเก้าสิบกว่าเลยนะคะ
ก็ ถูกครับร้อยละหกสิบแปดซึ่งขณะเดียวกันในเวลานั้นเนี่ยมาเลเซียอยู่ที่ร้อยละหกสิบเอ็ดก็เรียกว่าไม่หนีกัน นะครับใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ
สิงคโปร์อยู่ที่ร้อยละห้าสิบแปด
อ่าฮะ
นะครับก็ไม่หนีกันต่ำกว่าเรา
อืม
แต่พอมานี่แหละครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราขึ้นไปที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ
อือฮึ
เอ่อมาเลเซียเพิ่มเล็กน้อยอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปดแปด นะครับสิงคโปร์กลับลดลงที่
ค่ะ
สี่สิบหก จุดหก
อืม อืม
นี่ก็เป็นข้อน่าสังเกตว่าทำไมเราถึงพุ่งขึ้นเช่นนั้น
อ่าหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันค่ะดรอุตตมะคะว่าทำไม
ในสัดส่วน
หนี้ครัวเรือนเราถึงได้พุ่งเร็วขนาดนี้คะ
นะครับคือพุ่งเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ถูกไหมครับ
อ่ะ
ครับปริมาณน่ะมันขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมเมื่อเทียบกับ จี ดี พี และเทียบกับประเทศอื่นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำไมสูงขึ้นมาก็แน่นอนนะครับอันหนึ่งก็คือคนไทยกู้มากขึ้นอาจจะกู้มากขึ้นอ่าอันนี้ก็ก็ ไม่ได้เป็นปัญหาในตัวเองนะครับเอ่ออย่างที่ผมเรียนตอนต้นต้องดูองค์ประกอบว่ากู้มาทำอะไร กู้เกินกำลังหรือเปล่าแต่อีกด้านครับที่เอ่อเราคงต้องให้ความสนใจเนี่ยนะครับก็คือ
ใช่ค่ะ อืม
ไอ้ตัว จี ดี พี ที่สะท้อน
อืม
รายได้ การสร้างมูลค่าของประเทศไทยนะครับตัวนี้เนี่ย เราโตช้ากว่าเพื่อนๆในอาเซียนถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพอมันมาหารเหินอะไรกันเป็นสัดส่วนเนี่ย นะครับถ้าเราโตช้ากว่าตัว จี ดี พี เราเนี่ย มันก็ทำให้สัดส่วนสูงขึ้น ยกตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับข้อมูลคล้ายๆกันเอาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิบกว่าปีมาแล้วเป็นฐานเนี่ย ประเทศไทยตอนนั้นโตอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดสอง ต่อปี
อืม
จี ดี พี นะครับขยายตัวครับขยายตัวพอมาปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เพิ่งจบไปเนี่ยเราขยายตัวแค่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้า
ค่ะ
มาเลเซียเนี่ยปี ห้าห้า เขาขยายตัวอยู่ ร้อยละ ห้าจุดห้า
อืม
นะครับปี หกหก เขาขยายตัวร้อยละสี่
อืมเขาดี
สิงคโปร์
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่ที่ สี่จุดสี่
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาตกลงมานะครับเหมือนตกทั้งโลก ก็ยังหนึ่งร้อยละหนึ่ง
อืม
อินโดจากร้อยละหกเป็นร้อยละห้ามันสะท้อนว่าประเทศไทยเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยการเติบโตโดยรวมเนี่ยโดยเฉลี่ยช้ากว่าประเทศอื่นในแง่ของการขยายตัวของเศรษฐกิจ
อืมซึ่งก็พบว่าเรามีปัญหาในเชิงโครงสร้างเยอะใช่ไหมคะค่ะ
เพราะฉะนั้น ครับ ก็มันสะท้อนกันมาใช่ครับคือพอโครงสร้างมันเอ่อถ้าความสามารถในการสร้างรายได้มูลค่าของประเทศเนี่ย มันโตไม่เร็วเนี่ยในขณะที่หนี้มันโตเร็ว
ค่ะ
มันก็เลยทำให้
ค่ะ
หนี้ต่อ จี ดี พี เนี่ยนะครับมันขยาย
มันก็เลย
ครับซึ่งอันนี้ก็จะดูได้นะครับเข้าใจว่าผมอาจจะมีภาพที่ส่งไปให้อาจารย์แล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะดูว่า
อืม ค่ะ
เออของเราเนี่ยช่วงไหนมันโตขนาดไหนที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะดรอุตตมะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
ครับ
หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเราเนี่ย สูงที่สุดก็คือหนี้เพื่อการบริโภคค่ะถึง
ครับ
ร้อยละเจ็ดสิบหกค่ะ
ครับ
อันนี้คือมันซีเรียสมากๆไหมคะ
อันนี้ ก็เอ่อ ต้องเข้าไปดูนะครับว่า หนี้ครัวเรือนของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ตามนิยามที่ใช้ทั่วไปนะครับหน่วยงาน เอ่อเอาล่าสุดเนี่ย สิบหกจุดสอง ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับเอ่อคร่าวๆเนี่ย เป็นหนี้ที่ใช้เพื่อการประกอบอาชีพ นะครับอาจจะพูดได้ว่าเอ้ยอันนี้ของดี อ่ากู้มามีวัตถุประสงค์ดีนะนะครับ
มี productivity อะไรก็แล้วแต่นะที่ รถ
นะครับ มาสร้างตัวเอง
สี่ใช่ไหม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับหนี้ประกอบอาชีพแล้วก็มีอื่นๆรวมๆเนี่ยประมาณร้อยละยี่สิบสามร้อยละยี่สิบสี่
เออ ค่ะ
ของ สิบหกจุดสอง ล้านล้าน นะ
อืม
อีกที่เหลือเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดไอ้เนี่ย เป็นการอุปโภคบริโภค
อืม
แต่ก็ต้องไปดูนะครับมันก็ไม่ใช่ว่า เอ่อ
ไม่ใช่ว่าต้องไปดูไส้ใน
ไม่ดูไปทั้งหมดต้องไปดูไส้ในอีกนะครับ
ค่ะ
ดูไส้ในเนี่ยผมเรียนสั้นๆนะครับโดยสรุปเนี่ย ร้อยละยี่สิบเจ็ดเนี่ย นะครับที่เป็นอุปโภคบริโภคนะครับ
ค่ะ
เอ่อแยกออกจากเอ่อเอาไปสร้างอาชีพเนี่ย ประมาณละร้อยละยี่สิบเจ็ดของเอ่อหนี้ครัวเรือนทั้งหมดเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิต นะครับบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล นะครับทั้งหลายปวงทั้งที่อยู่ภายใต้การกำกับของ
ค่ะ อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็รวมของอื่นๆด้วยที่ไม่อยู่ภายใต้กำกับอาจจะกู้สหกรณ์อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อกู้ leasing พวกนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยร้อยละยี่สิบเจ็ดเนี่ยก้อนนี้ต้องดูนะครับก้อนนี้ต้องดูร้อยละยี่สิบเจ็ด ยังมีนะครับสินเชื่อ เช่าเอ่อเช่าซื้อรถยนต์ ซื้อและเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์อีกร้อยละสิบเอ็ด นะครับร้อยละสิบเอ็ด แล้วที่เหลือเนี่ยก้อนใหญ่เนี่ยคือหนี้เพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์
อืม
ไอ้ตรงนี้อีกร้อยละสามสิบสามร้อยละสามสิบสี่ คิดเป็นเงินเนี่ย ห้าจุดสี่ ล้าน ห้าจุดสี่ ล้านล้านบาท เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ก้อนอีกสัก สี่พัน กว่าล้านที่ผมเรียนเนี่ยหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล
อืม
นะครับเอ่อ เอ่อพวกรถยนต์รถจักรยานยนต์ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน นะครับพวกนี้เราก็ต้องมาดูว่า นี่คือแหล่งที่มาใช่ไหมครับของหนี้เหล่านี้ที่เกิดขึ้นว่ามันคืออะไรบ้าง
อืม
แล้วก็ต้องมาถามว่า แล้วมันเหมาะสมไหม นะครับ
อืม
ที่ผมเรียนว่าเอ่ออย่างหนี้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราอาจจะต้องถือว่าซื้อมาเพื่อความมั่นคงของชีวิตมาซื้อบ้านซื้อบ้านแต่ในนั้นอาจารย์ก็คงทราบว่ามันก็คงต้องมีเก็งกำไรอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ อ่ามีกำไรบ้างอยู่เหมือนกันนะ
อะไรบ้างนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยก็พูดว่า เป็นสินเชื่อเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยละจัดมาครับ
ค่ะ
เอ่อรถยนต์รถจักรยานยนต์จริงๆพูดได้ว่าตรงนี้ส่วนหนึ่งเอาไปใช้ประกอบอาชีพหรือเปล่า นะครับความจำเป็น นะครับ <coughs> ไอ้ก้อนร้อยละยี่สิบเจ็ดเนี่ยหนี้บัตรเครดิตเนี่ย อันนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยอันเนี้ย คงต้องไปดูข้อมูลลึกซึ่งซึ่งนะครับวันนี้เราคงไม่ได้มีเวลาลงไปนะครับ
อ่า ก็เดี๋ยวต้องไปไป analyze อีกนะไปดูไส้ในค่ะทีนี้คือวันนี้อยากให้ทางดรอุตตมะช่วยบอกหน่อยค่ะมาตรการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนค่ะที่จะให้ได้ผลเร็วแล้วก็ยั่งยืนด้วยเนี่ยน่าจะทำได้ยังไงบ้างเหลือเวลาสี่นาทีค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ผมเรียนสั้นๆอย่างนี้นะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะให้ ได้ผลจริงๆผลสัมฤทธิ์เนี่ยจากประสบการณ์ของประเทศไทยและอีกหลายประเทศเนี่ย ต้องให้เป็นวาระแห่งชาติเลย
ค่ะ โอ้
นะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะถ้าทำแบบไม่ต่อเนื่องเนี่ยไม่กว้างพอเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ถูกไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
โลกมันก็กลับมาใหม่นั่นหนึ่งเป็นวาระแห่งชาติหมายความว่ารัฐบาล เอาจริงจังจับมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารพาณิชย์ธนาคารรัฐว่ามาเลยแต่ต้องทำด้วยกันนะครับในความเห็นผม
อืม
มากกว่าที่ต่างคนต่างทำ
ตอนนี้คือธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเขาทำอยู่
ทำอยู่ครับ
แต่ไม่รู้ งานอื่นทำหรือเปล่า <laughs> นะ
ก็ ไม่ชัดเจนนะครับผมผม
ค่ะ
ผมเองก็ไม่ไม่ได้มีความชัดเจนว่า ส่วนอื่นใครทำที่ไหน นะครับทางประเทศไทยทำมาแล้วตอนผม
เออเออ
เอ่อเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็ทราบว่าเขาทำนะครับวันนี้ก็ทำอยู่เห็นจะขยายด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลเองก็ประกาศแล้วใช่ไหมครับว่าเรื่องนี้จะจริงจัง
อืม
แต่ถ้าสามารถทำด้วยกันได้ นะครับแล้วเป็น วาระที่ดูแลบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน ที่เรื่องของกู้หนี้ยืมสินเนี่ยหนี้ครัวเรือนผมคิดว่าอันนี้จำเป็นพูดสั้นๆมีมีสี่มิตินะครับที่ผมคิดว่าจะต้องประสบความสำเร็จก็คือหนึ่งครอบคลุม
อืม
นะครับให้ถึงทุกพื้นที่ทุกอาชีพเท่าที่เป็นไปได้แต่ต้องชัดเจนว่า เท่าไหร่ นะครับเช่นเราบอกว่าช่วยคนซึ่งรายได้ สามหมื่น บาทลงมาเพราะเรารู้ว่ากลุ่มนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังและมีหนี้ไม่เกินสามล้าน
ค่ะ
อาชีพอะไรคุณก็ตามนั้นครอบคลุมสองครบวงจรครับอาจารย์ ก็คือ
อืม
หมายความว่าพอคุณแก้หนี้ให้เขาไม่ว่าจะเป็นวิธีแฮร์คัต ยืดหนี้แล้วเนี่ยต้องพร้อมที่จะเติมทุนใหม่ให้เขา
อืม
ในความที่ในรายที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าถ้าไม่เติมคุณแก้หนี้วันนี้ความสามารถในการสร้างรายได้เขาอาจจะยังไม่เต็มที่กลับมาเป็นหนี้ใหม่
อืม นี่ต่ออีกอืม
อ่าเพราะนั้นนะครับแก้หนี้เติมทุนตามที่เหมาะสมแล้วผมขอเติมอีกอย่างคือ ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องเติมทักษะให้คนไทย
อืม
นะครับพูดกันมากเรื่องดิจิตอลวันนี้ เอ ไอ มา ทักษะเหล่านี้เติมให้คนไทยสิครับ
อืม
แล้วจะได้เป็นการแก้ไขปัญหาหนี้และเป็นการสนับสนุนการสร้างรายได้ไปในตัว อีกอันหนึ่งก็คือขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีไหนๆทำเรื่องนี้แล้วนะครับเป็นโอกาสที่หน่วยงานเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลมหาศาลเลย
ค่ะ
เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของคนไทย
อืม
อีกหน่อยเนี่ยถ้ามีวิกฤต เราก็จะได้รู้ว่าแก้ไขตรงไหนกลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่สุดควรจะได้รับการช่วยเหลือก่อนยกตัวอย่าง แล้วก็เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อเตรียมการนะครับรับมือปัญหาอนาคตซึ่งวันนี้ มาถึงแล้วก็มีเช่นปัญหาผู้สูงวัยสังคมผู้สูงวัย
ใช่ค่ะ
นะครับนะครับอย่างนี้นะครับหรือการพัฒนาระบบการเงินเอง สุดท้ายก็คือขับเคลื่อนให้ต่อเนื่องเถอะครับ ก็คือเป้าชัดเจนแล้วบอกมาเลยว่าทำกำหนดเวลากี่ปี นะครับแล้วด้วยกลไกอย่างไรเนี่ย ก็สามารถที่จะดีไซน์ไว้ชัดเจนนะครับว่า จะเป็นลักษณะของบริษัทบริหารสินทรัพย์กลางอย่างนั้นหรือซึ่งกลไกก็รัฐบาลก็พอมี
อืม
ที่มาของแหล่งทุนจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ในรายละเอียดเนี่ยทางทีมงานเศรษฐกิจของพลังประชารัฐก็ได้นำเสนอไปรอบหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
เรามีแนวความคิดว่าแหล่งทุนควรจะมาอย่างไร นะครับรัฐบาลจะร่วมรับผิดชอบ แต่ว่า ทางธนาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ก็ต้องมาช่วยด้วยส่วน อย่างนี้นะ ก็จะเป็นแนวทางที่ ขับเคลื่อนได้นะครับ
อืมก็คงจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่สำคัญคือจะต้องเป็นวาระแห่งชาติต้องทำอย่างจริงจังนะหลายหน่วยงานจะต้อง
ครับ
ทำด้วยกันนะอย่าต่างคนต่างทำนะเพราะว่าจะไม่สำเร็จก็ได้นี่ว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรนะคะ
ครับ ซับซ้อนครับแต่ก็ทำได้นะครับเพราะมีตัวอย่างนะ
ทำได้ใช่ไหมคะเดี๋ยว
พอสมควร
อ่ะไว้เดี๋ยวมีโอกาสนะอาจจะได้มาลงรายละเอียดกันวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะดรอุตตมคะสวัสดีค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ